อึ้งทั้งประเทศมาริโอรับขวัญน้องคากิ แจ็คลั่นสัญญาว่าจะไม่ขายต่อ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆสำหรับน้องคากิลูกชายสุดที่รักของคุณพ่อแจ็คแฟนฉันและคุณแม่ใบหม่อนนะคะ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่คนบันเทิงทยอยเดินทางไปเยี่ยม และนำของขวัญไปมอบให้ถึงโรงพยาบาล และทางด้านของคุณทรายเจ้าของแบรนด์น้ำหอมมาดามฟินนะคะ ก็ได้หอบเงินสดหลักล้านมาให้ และพาถ่ายพรีเซนเตอร์แล้วด้วย ล่าสุดคุณพ่อแจ็คโพสต์ในอินสตาแกรมเผยลาบูบูและการ์ดสุดพิเศษ ที่พระเอกหนุ่มดัง มาริโอเมาเลอร์ส่งมาให้หลานชาย โดยหนุ่มแจ็คระบุแคปชั่นบอกว่า คากิขอบคุณลุงมาริโอมากๆนะครับ พ่อแจ็คสัญญาครับว่าจะไม่เอาไปขายต่อครับ ถ้าพ่อไม่ร้อนจริงๆ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮานับถือความทุ่มเทของหนุ่มมาริโอนะคะ และแซวพ่อแจ็คจำนวนมากมายเลยทีเดียว ค่ะถือเป็นการทุ่มเทมากมายเลยทีเดียวสำหรับคุณลุงมาริโอนะคะ ที่มอบลาบูบูให้กับหลานรักคากิค่ะ แม้แพงสักขนาดนี้ก็ไม่แปลกอะไรนะคะ ที่พ่อแจ็คจะแซวแบบนี้ค่ะ เราไปชมภาพน้องคากิและลาบูบูพร้อมๆกันเลยค่ะ